การประเมินคุณภาพการศึกษาเป็นกลไกที่สะท้อนให้เห็นภาพของความสำเร็จในการจัดการศึกษาของชาติ รวมถึงคุณภาพของระบบการประกันคุณภาพของโรงเรียน นอกจากนี้ยังนำไปสู่การตัดสินใจเชิงนโยบาย เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในระดับต่างๆ ได้เป็นอย่างดี แบ่งออกเป็น สี่ ระดับได้แก่ ประเมินระดับชั้นเรียน การประเมินระดับโรงเรียน การประเมินระดับเขตพื้นที่การศึกษา และการประเมินระดับชาติ วัตถุประสงค์ของการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา หนึ่ง เพื่อตรวจสอบคุณภาพและผลการปฏิบัติงานของโรงเรียน ตามมาตรฐานคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง เพื่อนำผลการประเมินมาจัดทำข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน และนำมาใช้ในการตัดสินใจวางแผน พัฒนาและปรับปรุงคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน สาม เพื่อรายงานผลการพัฒนาการคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสาธารณชน สี่ เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับการประเมินจากองค์กรภายนอก เพื่อนำไปสู่การรับรองคุณภาพการศึกษา แนวคิดและหลักการในการประกันคุณภาพการศึกษา แนวคิดเกี่ยวกับระบบการประกันคุณภาพการศึกษา การประกันคุณภาพการศึกษาเกี่ยวข้องกับกิจกรรมสำคัญ สี่ กิจกรรมคือ การควบคุมคุณภาพ การตรวจสอบคุณภาพ การรับรองคุณภาพ และการประเมินคุณภาพ การประกันคุณภาพหมายถึง กระบวนการในการควบคุมคุณภาพและตรวจสอบคุณภาพ และประเมินคุณภาพอย่างเป็นระบบ เพื่อเป็นหลักประกันว่าคุณภาพการศึกษาได้รับการรักษามาตรฐานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อผลผลิตของการศึกษาที่มีคุณภาพตามลักษณะที่กำหนด คุณภาพการศึกษาหมายถึง ผลการบริหารจัดการของสถานศึกษา และการผลิตบัณฑิตให้มีคุณลักษณะที่ได้คุณภาพตามระดับมาตรฐานที่กำหนด ตรงตามความต้องการของสังคม การประกันคุณภาพการศึกษา ซึ่งประกอบด้วยระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน และระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายนอก การประกันคุณภาพการศึกษาภายใน เป็นการสร้างระบบและกลไกในการควบคุมตรวจสอบและประเมินการดำเนินงานของสถานศึกษาให้เป็นไปตามนโยบายเป้าหมายและระดับคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดโดยสถานศึกษาหรือหน่วยงานต้นสังกัด
ระบบประกันคุณภาพทางการศึกษา ภายในสถานศึกษาค่ะ ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ประกอบด้วย หนึ่ง การจัดระบบบริหารสารสนเทศ โดยการจัดทำโครงสร้างการบริหาร จัดการเพื่อให้เอื้อต่อการดำเนินงาน โดยทุกคนมีส่วนร่วมค่ะ สอง การพัฒนามาตรฐานการศึกษา โดยมุ่งเน้นมาตรฐานผลการเรียนของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับมาตรฐานช่วงชั้นที่หลักสูตรกำหนด สาม การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สี่ การดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า การตรวจสอบและทบทวนคุณภาพทางการศึกษา หก การประเมินคุณภาพทางการศึกษา โดยมุ่งเน้นการประเมินประสิทธิภาพของผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีที่ หก และมัธยมศึกษาปีที่ สาม และปีที่ หก โดยใช้แบบทดสอบมาตรฐานค่ะ เจ็ด การรายงานคุณภาพประจำปี แปด การผดุงระบบการประกันคุณภาพทางการศึกษา ส่วนต่อมานะคะคือวิวัฒนาการของระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กำหนดให้การประกันคุณภาพการศึกษาต้องมีระบบหลักเกณฑ์และวิธีการเป็นไปตามกระทรวงกำหนด พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กระทรวงว่าด้วยระบบหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินคุณภาพทางการศึกษาภายในสถานศึกษาได้กำหนดแนวทางดำเนินงานตามสถานศึกษาไว้แปดประการคือ หนึ่ง การจัดระบบบริหารสารสนเทศ สอง การพัฒนามาตรฐานการศึกษา สาม การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา สี่ การดำเนินตามแผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ห้า การตรวจสอบและทบทวนคุณภาพทางการศึกษา หก การประเมินคุณภาพทางการศึกษา เจ็ด การรายงานคุณภาพทางการศึกษา แปด การผดุงระบบประกันคุณภาพทางการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีการกำหนดให้ใช้กฎกระทรวงที่ปรับใหม่ คือกฎกระทรวงว่าด้วยระบบหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพทางการศึกษา พุทธศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติของการดำเนินการประกันคุณภาพภายใน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีแปดประการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ดำเนินมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สอง จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สาม จัดระบบบริหารและสารสนเทศ สี่ ดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา ห้า จัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา หก จัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เจ็ด จัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน แปด จัดให้มีการพัฒนาภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ออกกฎกระทรวงใหม่คือกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษาให้ความหมายของการประกันคุณภาพการศึกษาความหมายว่าการประเมินผลและการติดตามตรวจสอบคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาแต่ละระดับและประเภทการศึกษาโดยมีกลไกในการควบคุมตรวจสอบระบบบริหารคุณภาพการศึกษาที่สถานศึกษาจัดขึ้นเพื่อให้เกิดการพัฒนาและสร้างความมั่นใจ ให้แก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและสาธารณชน ว่าสถานศึกษานั้นสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานที่การศึกษาและสถานศึกษาแต่ละแห่งจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา
นอขั้นตอนการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานะคะ การควบคุมคุณภาพการศึกษาหรือเรียกว่า Quality Control นั้น จะแบ่งออกเป็น หก ขั้นตอนได้แก่ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การศึกษาและเตรียมการค่ะ หนึ่ง ตั้งคณะทำงานและพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษา สอง ให้การศึกษาแก่ครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้เกิดความตระหนักและเห็นความสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษา สอง ช่วยการสร้างแนวคิดการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สาม ตั้งคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการในการดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษาศึกษา ต่อไปขั้นตอนที่สอง คือการวางแผนการประกันคุณภาพการศึกษา ได้แก่กำหนดมาตรฐานคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงานต่างๆของสถานศึกษา สร้างเครื่องมือประเมินคุณภาพการศึกษา ประเมินสภาพปัจจุบันหรือเก็บข้อมูลสภาพปัจจุบันของสถานศึกษา จัดทำสารสนเทศหรือข้อมูลพื้นฐานสภาพปัจจุบันของสถานศึกษา จัดทำแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษาหรือแผนพัฒนาสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติราชการตามแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษา หนึ่ง ทบทวนการประกันคุณภาพการศึกษา สอง ปฏิบัติตามมาตรฐานการปฏิบัติงานของสถานศึกษา และตามแผนปฏิบัติราชการของสถานศึกษา สาม นิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินงานตามมาตรฐานคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ตรวจสอบทบทวนและปรับปรุงคุณภาพ ขั้นตอนต่อไปคือการตรวจสอบและทบทวนคุณภาพการศึกษาจะได้แก่ แต่งตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา กำหนดระยะเวลาและแนวทางการตรวจสอบหรือวางแผนการตรวจสอบ ดำเนินการตรวจสอบตามแผนที่วางไว้ ขั้นตอนที่ห้า การพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา หนึ่ง ปรับปรุงแก้ไขและปฏิบัติงานที่พบว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานการปฏิบัติงาน สอง ติดตามตรวจสอบแก้ไขปรับปรุงการปฏิบัติงาน สาม สรุปผลการตรวจสอบและรายงานผลการตรวจสอบการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา พัฒนาการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ หก การเตรียมการเพื่อรับการประเมินจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา หนึ่ง ผู้เกี่ยวข้องจัดเตรียมหลักฐานการปฏิบัติงานและข้อมูลต่างๆ สอง รับการประเมินจากองค์กร สาม หากสถานศึกษามีคุณภาพผ่านเกณฑ์มาตรฐานศึกษาขั้นพื้นฐาน ก็จะได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพการศึกษา ของสถานศึกษา สี่ ในกรณีที่สถานศึกษาไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณภาพตามมาตรฐาน สถานศึกษาต้องปรับปรุงคุณภาพของสถานศึกษาให้ได้มาตรฐาน
สำหรับหัวข้อที่ ห้า นะคะ การนำแนวคิดทฤษฎีสู่การปฏิบัติ การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ในการประเมินคุณภาพการจัดการศึกษาในโรงเรียน ควรดำเนินการประเมินแบ่งเป็น สอง ลักษณะได้แก่ หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง การประเมินการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการปฏิบัติงานของทุกฝ่ายในโรงเรียนค่ะ ต่อมานะคะสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่ทำหน้าที่ประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาที่ดีมีอยู่ เก้า หัวข้อได้แก่ หนึ่ง มีทักษะในการพูด การเขียนที่สามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างชัดเจน สอง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรฐานคุณภาพการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับกระบวนการการตรวจสอบ การประเมินภายในเป็นอย่างดี สี่ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับงานที่ทำการประเมิน ห้า มีความเป็นกันเองและบุคลิกเป็นผู้ใหญ่ หก มีหลักการแน่นอน เจ็ด สามารถวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีเหตุผล แปด เข้าใจสถานการณ์ กฎ ระเบียบของโรงเรียน และ เก้า นะคะ ควรผ่านการฝึกอบรม วิธีการการตรวจประเมินภายในสถานศึกษาค่ะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการตรวจประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษานะคะ มีอยู่ เจ็ด ข้อหลักๆ นั่นก็คือ หนึ่ง การให้การสนับสนุนของฝ่ายบริหารของสถานศึกษา สอง ความพร้อมของบุคลากรและหลักฐานต่างๆ เพื่อรับการตรวจประเมิน สาม ความชัดเจนของอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบ สี่ ความร่วมมือของผู้รับการตรวจประเมิน ห้า ความถูกต้องชัดเจนของการรายงานผลการตรวจประเมิน หก การดูแลของฝ่ายบริหาร และ เจ็ด นะคะ มีวิธีการตรวจสอบการแก้ไขข้อบกพร่องที่เหมาะสมค่ะ ลักษณะของการตรวจประเมินที่ดี หนึ่ง ผู้ทำหน้าที่ตรวจประเมินมีความเข้าใจวัตถุประสงค์ของการประเมินที่ชัดเจน สอง มีการวางแผนและเตรียมตัวที่ดี สาม ต้องมีการกำหนดการตรวจประเมินไว้ล่วงหน้าอย่างน้อย สอง สัปดาห์ สี่ ผู้ตรวจประเมินต้องมีความเป็นกลาง และ ห้า ผู้ตรวจประเมินมีไหวพริบที่ดี ควบคุมอารมณ์ได้ดี และสามารถวางตัวได้เหมาะสมค่ะ
มารยาทของผู้ตรวจประเมิน หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ตรวจประเมินอย่างบริสุทธิ์ใจ สอง ให้มีการสื่อสารสองทาง ให้เกียรติแก่ผู้รับการตรวจประเมิน สาม สร้างบรรยากาศเป็นกันเอง สี่ เชื่อในคำอธิบายของผู้รับการตรวจประเมิน แต่ต้องพิสูจน์ด้วยหลักฐาน ห้า พิจารณาบรรยากาศการทำงานของผู้รับการตรวจประเมินให้รอบคอบ หก ไม่ดูถูก ไม่หัวเราะเยาะ และไม่พูดคำใส่ร้ายผู้รับการตรวจประเมิน เจ็ด ตรงต่อนัดเวลาและรักษาคำพูด การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานคุณภาพการศึกษา มีสองวิธีคือ วิธีที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการศึกษา โดยการนำผลการปฏิบัติงานพัฒนาโรงเรียนเป็นปกติ มาสรุปเขียนรายงานการประเมินตนเอง มีลักษณะดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการจัดการศึกษาภายในโรงเรียน มีหน้าที่การเก็บรวบรวมข้อมูล การปฏิบัติงานของกลุ่มการบริหาร กลุ่มสาระเรียนรู้งาน สอง วิเคราะห์ผลปฏิบัติงานหรือจัดการเรียนสอดคล้องกับมาตรฐาน สาม ปฏิบัติงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามที่โรงเรียนมอบหมายเป็นปกติ สี่ เก็บรวบรวมข้อมูลผู้บริหารในฝ่ายหมวดงานเดียวกันมาสรุปเป็นการพัฒนาในโรงเรียน ห้า สรุปคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน หก แก้ไขข้อบกพร่องของการจัดการศึกษาของโรงเรียน เจ็ด สรุปเขียนรายงานการประเมินตนเอง วิธีที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการศึกษา โดยการสร้างเครื่องมือวัดการประเมินผลปฏิบัติงานตามมาตรฐานการศึกษา มีลักษณะดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการสร้างเครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูล สอง สร้างเครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูล สาม แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่ประกอบด้วยบุคคลทุกฝ่ายของโรงเรียน สี่ อบรมทำความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ตรวจการประเมินภายใน ห้า โรงเรียนวางแผนกำหนดระยะเวลาในการประเมินคุณภาพตลอดปี หก กรรมการกำหนดระยะเวลาในการทำการประเมินตรวจสอบคุณภาพภายใน เจ็ด คณะกรรมการตรวจประเมินเตรียมเอกสารและเครื่องมือประเมินหลายๆตัวบ่งชี้เข้าด้วยกัน แปด ดำเนินการตรวจประเมิน เก้า สรุปผลการตรวจประเมิน สิบ เขียนรายงานผลการประเมิน สิบเอ็ด ส่งรายงานให้หน่วยงานต้นสังกัดผู้เกี่ยวข้องและสาธารณชน